สนับสนุนโดย YLG Group โทร ศูนย์ สอง สอง แปด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า และ ศูนย์ สอง หก เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า สอง ศูนย์
พูดคุยกันนะคะกับคุณพวันนววัฒนทรัพย์รองประธานบริษัท YLG Bullion International ค่ะสวัสดีค่ะคุณพวันค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณโสภาค่ะ
ค่ะความชัดเจนเรื่องของประธานาธิบดีสหรัฐก็ทำให้ราคาทองคำนั้นดีดกลับมา ต้องบอกว่าสามวันที่ดีดกลับนั้นทำให้ผ่านเอาแนวต้านสำคัญมาหมดเลยนะคะ
ทะลุหมดทุกแนวเลยค่ะ เพราะว่านักลงทุนก็มีความหวังว่าถ้านายโอบามากลับมาเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีนโยบายทางด้านการเงินเนี่ยเหมือนเดิมชัดเจนว่าจะมี คิว อี สาม และอาจจะมีการเพิ่มวงเงินไม่ว่าวงเงิน คิว อี สาม หรือต่ออายุ Operation Twist เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นหลักๆเลย ถ้านายโอบามาเข้ามาเป็นอานิสงส์กับทางตลาดนี้โดยตรงนะคะ
ค่ะทะลุผ่าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ขึ้นมา ตอนนี้อยู่แถวๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า กลยุทธ์ในภาคบ่ายนี้แนะนำยังไงดีคะ
ณจุดต้านมีอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยส์ออนซ์จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า เชื่อว่าจุดนี้เป็นจุดที่มีการ ทยอยทำกำไรออกมา เพราะว่ามันดีดมาจากเมื่อวานเนี่ยอยู่ที่ พัน หกร้อยเก้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์มาถึงตรงนี้ก็ค่อนข้างเยอะนิดนึง เชื่อว่าแถวนั้นน่าจะมีการเทสแล้วดูว่าจะย่อลงลึกแค่ไหนจุดที่น่าจะเข้าซื้ออีกครั้งหนึ่งเนี่ยน่าจะอยู่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ แถวนี้ก็เชื่อว่าแถวนั้นถ้ามีการย่อก็น่าจะทยอยสะสม แล้วก็เชื่อว่าจุดนี้เป็นจุดต่ำแล้ว แล้วก็โอกาสที่จะเบรกทะลุ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ก็น่าจะมี ถ้าผ่าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า แล้วไปยืนอยู่เหนือระดับนั้นได้เนี่ยเทรนก็จะกลับเป็นเทรนขาขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยณจุดหลัง สามสิบห้า ขึ้นไปก็อาจจะทยอยสะสมแล้วเริ่มทำกำไรใหม่อีกรอบหนึ่งได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะต้องรอรุ้นก่อนนะคะว่าจะผ่านแนวต้านไปได้หรือเปล่าใครที่มีอยู่รอทำกำไรก่อนสักหนึ่งรอบ
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วน่าจะซื้อซื้อรอบใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะราคาทองคำดูเหมือนว่าจะไม่กังวลใจกับเรื่องกรีซแล้วนะคะ
ก็อย่างที่อย่างที่บอกคือช่วงนี้ทั่วโลกอย่าว่าแต่เมืองไทยทั่วโลกเขาก็จับตามองว่าเอ่อใครจะเป็นผู้ชนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยเป็นเป้าหมายหลักของนักลงทุนทั่วไปอ่ะหลังจากวันนี้ไปแล้วค่อยเอ่ออาจจะมากลับมาดูอีกทีหนึ่งว่าพรุ่งนี้เอ่อยุโรปจะเป็นยังไงเข้ามาลุ้นเป็นสเต็ปต่อไปค่ะ
ค่ะ ค่ะแต่ว่าแนวต้านที่เป็นเงินบาทอาจจะต้องระมัดระวังไหมคะเพราะว่าวันนี้บาทแข็งค่าขึ้นเยอะทีเดียวนะคะ
ก็แข็งขึ้นมามากอะค่ะ ค่อนข้างเยอะนิดนึงประมาณสิบสตางค์ได้ค่ะ
ค่ะก็ระมัดระวังด้วยพอแปลงเป็นเงินบาทนั้นอาจจะไม่ได้คึกคักเท่ากับเมื่อเราเห็นเป็นดอลลาร์นะคะ
แต่พูดถึงความแข็งของบาทก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ เทียบกับที่ผ่านๆมาช่วงนี้เนี่ยเอ่ออย่างตั้งแต่พันหกร้อยเจ็ดสิบจนถึงระดับนี้มันแข็งขึ้นประมาณสิบกว่าสตางค์ซึ่งถือไม่เยอะค่ะ
ค่ะมี นอกจากนี้เองยังมีปัจจัยอะไรที่ต้องติดตามไหมคะหลังจากที่เอาล่ะพอผ่านพ้นเรื่องของประธานาธิบดีสหรัฐไปแล้ว สัปดาห์นี้ยังต้องจับตาเรื่องอะไรไหมคะหรือว่ายังถือลุ้นเฉพาะแนวต้านอย่างเดียวถ้าผ่าน หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ไปได้คราวนี้ follow buy เลย
คือถ้ามองตามปัจจัยทางเทคนิคเนี่ยค่อนข้างที่จะเห็นชัดเจนว่ากลับขานะคะ อันนี้เป็นจุดที่หนึ่งจุดที่สองเนี่ยแนวโอบามาได้เนี่ยเชื่อว่าน่าจะเป็นเทรนขาขึ้น แต่ก็ต้องดูว่าแนวต้านผ่านไม่ผ่าน และอันดับสามก็คือพรุ่งนี้จะมีการแถลงข่าวของทาง อี ซี บี แต่จริงๆเนี่ยไฮไลท์ของ อี ซี บี ไม่ว่าจะเป็นพรุ่งนี้หรือสัปดาห์หน้าเนี่ยเพราะวันที่สิบหกของพฤศจิกายนจะเป็นวันสุดท้ายของกรีก ซึ่งจะต้อง roll over หรือว่าหาเงินเข้ามาจากชำระหนี้ค่ะรอบต่อไป ถ้าไม่มีความสามารถในการหาได้ก็อาจจะล้มละลาย เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้หรือวันวันพฤหัสหน้าที่ประธาน อี ซี บี จะมาแถลงข่าวน่าจะมีไฮไลท์สำคัญ ซึ่งจะทำให้ขับเคลื่อนทองคำได้บ้างนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ราคาทองคำดีดกลับมานะคะ จากโลที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสาม กลับมาที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนในวันนี้นั้นบวกเพิ่มขึ้นมาถึง สี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนนะคะ คุณพรบอกว่าอันนี้แหละถ้าดูจากกราฟทางเทคนิคนั้นกลับขาค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้ว แต่ว่าแนวต้านสำคัญยังคงให้ดูไว้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า ถ้าผ่านไปได้ทะลุแล้วก็ยืนเหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า follow buy ได้นะคะเทรนเทรนจะกลับขึ้นมาเป็นขาขึ้นชัดเจน แต่ถ้าเกิดย่อตัวลงไป หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ ยังคงเป็นระดับแนวรับสำคัญที่น่าจะทยอยสะสมได้ไม่เชื่อไม่เชื่อนะคะว่าจะหลุดลงไปมากกว่านี้แล้ว นี่เป็นภาพรวมในส่วนของทองคำ ส่วนภาพรวมในส่วนของหุ้นปรับตัวบวกเพิ่มขึ้นมาก็จริงนะคะ แต่ว่าก็บวกใน